สวัสดีครับ ผมณัฐดนัย สัพพสโรจน์ชื่อเล่นชื่อหมิงครับ ตอนนี้อายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ จี อีเลฟเว่น ทับ เอส ไอ พี นะครับ จี อีเลฟเว่น นี่ก็คือม ห้า ของโรงเรียนทั่วๆไปนะครับ ส่วน slash S S มันก็ย่อมาจากคำว่า Science ก็คือเป็นสายวิทย์คณิตของโรงเรียนทั่วๆไปเหมือนกันนะครับ กิจกรรมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นดนตรีนะครับ ในกิจกรรมนะครับ ผมก็จะมีกลองชุด เปียโน เปียโนนี่ผมเรียนจากคุณอาครับ คุณอามาสอนเกี่ยวกับพื้นฐานเปียโน แล้วก็ผมนำมาประยุกต์ใช้โดยการดูจาก YouTube บ้าง ดูจากเว็บต่างๆบ้างครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่มอบโอกาสดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ ให้ผม แล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะครับ ในรอบแรกนะครับ จนผมได้เข้ามาในรอบ สิบ คนสุดท้ายนี้ครับ และสำหรับรอบสุดท้ายนี้ครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ